พระภิกษุชาวศรีลังการูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยเดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายประเทศไทย และเกิดความประทับใจ และเกิดความรู้สึกนะครับ อยากที่จะกลับมาชมอารยสถานแห่งการเข้าถึงธรรมอีก จึงได้ชักชวนเพื่อนสาธรรมิกนะครับ เดินทางมาด้วย เพื่อให้เพื่อนสาธรรมิกได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สงบและร่มรื่นของวัดพระธรรมกาย แบบเดียวกับที่ท่านได้เคยสัมผัส โดยพระภิกษุทั้งสองรูปนะครับ ได้เข้ากราบสักการะพระประธานที่อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้สวดมนต์เพื่อสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย และรับฟังความรู้การบรรยาย ปฐมนิเทศ เกี่ยวกับข้อมูลประวัติของวัดพระธรรมกาย ซึ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็มีแต่ความสงบร่มรื่นเย็นสบาย ทำให้ท่านเกิดความรู้สึกประทับใจที่ได้เดินทางมากราบสักการะพระประธาน จากนั้นนะครับ ทั้งสองรูปได้เดินทางไปยังณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ กราบสักการะพระประธานพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้กราบสักการะ รูปหล่อทองสำริดพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์แห่งนี้ครับ คือสถานที่ศูนย์รวมแห่งความบริสุทธิ์ที่มีผู้คนมากมายมาร่วมสั่งสมความบริสุทธิ์ให้กับตนเองอย่างไม่ขาดสาย และท่านนะครับได้มีโอกาสกราบสักการะพระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ ผ่านณพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์อีกด้วย พระภิกษุทั้งสองรูปนะครับได้สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์และมีความปลื้มปีติใจนะครับที่ได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา และจะกลับไปเชิญชวนนะครับเพื่อนสาธมิกได้มาร่วมกันเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายในครั้งต่อไปครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ